สวัสดีค่ะ พี่จะพาสวดคาถาเงินล้านใหม่นะ อัดคลิปแล้วลืมบันทึกนะจ้ามันบ่ติดพี่น้องเออ นะสวดนะโมตัสสะสามจบ ข้าพเจ้านางสาวนิตยากรโสภา ขอบารมีของหลวงพ่อลิงดำที่ทำให้หนูได้มาเจอคาถาเงินล้าน สวดแล้วหนูก็เคยมีปาฏิหาริย์ในเรื่องของการได้เงินมาเนาะไม่ว่าจะค้าขายดีขายหมด แล้วก็มีเงินไหลมาเทมา ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีอุปสรรคบ้างบ้างเล็กน้อยก็ลูกก็ให้อภัยตัวเองก็ให้อภัยผู้อื่น เรามาสวดคาถาเงินล้านกันค่ะ ท่องนะโมตัสสะสามจบนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปติชามีนาศักสิโมภมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติภมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มีเตภาหุงหาติพุทธามาอาอุนะโมพุทธายะ วิราทโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย พุทธสามณีมามาพุทธสาสวาโหมสัมปติชามีเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปติชามีนาศักสิโมภมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติ ภมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มีเตภาหุหาติพุทธามาอาอุนะโมพุทธายะวิราทโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย พุทธสามณีมามาพุทธสาสวาโหม สัมปติชามีเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือสัมปติชามีนาศักสิโมภมมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติ ภมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มีเตภาหุหาติพุทธามาอาอูนะโมพุทธายะ วิราทโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย พุทธสามณีมามาพุทธสาสวาโหม สัมปติชามีเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ อ่ะจบกันแล้วนะสาวสามจบก่อนนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ไปแล้วค่ะนะคะ อ่าวิธีการสวดคาถาเงินล้านเดี๋ยวให้เคล็ดลับด้วยแล้วกันเนาะอันดับแรกค่ะนะ อาจจะทำบุญทำทานด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นทำบุญใส่บาตรนะคะอันนี้สงส์ของการใส่บาตรจะอันนี้สงส์แรงนะคะ หรือแม้กระทั่งอาจจะไปทำบุญที่วัดก็ได้นะคะ อ่ะ แล้วก็ทำทานไปซื้อของกินที่ไหนก็ที่สังเกตนะที่บ้านหลังนั้น แต่ละพื้นที่ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์เลยนะ เวลาทำบุญไปทำทานก็อธิษฐานจิตขอผลบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำทานนี้ขอให้การทำทานในครั้งนี้พบแต่ความดีความสุขพ้นทุกข์และมีปัจจัย มาเลี้ยงดูครอบครัวไปยังปรินิพพานอธิษฐานแค่นี้ก็ได้เนาะขอไปจ่ายไปเท่าไหร่ก็ขอให้ไหลคืนมามากกว่าที่จ่าย ไม่ต้องไปคาดหวังว่าคนนั้นก็จะเอาเงินมาคืนเราอย่างนี้นะไม่เอาเราแค่หวังจะทำดีและทำบุญถึงเวลา บัตรเงินมันจะคืนมาก็คืนแม่คืนมาเองเนาะ อ่ะแล้วก็ต่อมาค่ะนะเคล็ดลับในการที่อยากจะให้เงินเพิ่มพูนจากตรงไหนอ่ะยกตัวอย่างเช่น เราจะเก็บเงินใส่ออมสินใช่ไหมแล้วก็เอามือเราไปตบว่า ไปบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า ตอนนี้หนูอ่ะ หนูเก็บเงินใส่ออมสินอยู่ ที่หนูอยากมีเงินเก็บใส่ออมสินเนี่ยหนูไม่ได้เก็บไว้เฉยหนูเก็บเอาไว้ดูแลสุขภาพหนูอยากสุขกลับมาหุ่นดีนะท้องเป็นลาบหรือแม้กระทั่งหนูอ่ะจะขายสบู่ล้างหน้าอ่ะหนูจะขายครีมขายกันแดดอะไรหนูก็เก็บไว้ใส่ออมสินไว้เนาะอย่างเงี้ย อ่ะหรือไปเก็บใส่ธนาคารก็ได้นะภายในหนึ่งสามเดือนเนี้ยหนูจะตั้งใจเก็บเงินหนูจะเอาเงินไว้ลงทุนขายของออนไลน์เพื่อให้หนูมีรายได้เพิ่มหรือให้หนูร่ำรวยขึ้นหนูก็หาได้หนูก็เก็บวันละนิดวันละหน่อยเก็บให้ได้เยอะพอเก็บได้แล้วก็ได้พันหนึ่งถือว่าคุณได้พันหนึ่งใช่ไหมคุณก็เอาเงินพันนั้นไปบริหารโดยการที่ไปลงทุนลองดูซิมองหาบนโลกออนไลน์ใครเขารับตัวแทนจำหน่ายใครที่เขาอยากให้เราเป็นตัวแทนเขาไหมเราไปเรียนรู้ศึกษาแล้วก็ทำนานๆเนาะลองลุยสักห้าเดือนหกเดือนเนี่ยตั้งเป้าเลยหกเดือนหนูจะลุยขายของออนไลน์เนาะเรามาดูกันว่าเราจะมีความพยายามขนาดไหนที่ทำให้เรามีรายได้เยอะขึ้นเนี่ยนะคะเราก็ไปทำก็จะทำให้ทุกคนมีรายได้มากขึ้นนะ แล้วก็นะแค่นี้ล่ะคาถาเงินล้านก็สวดได้ตลอดเวลาเป็นคาถาเหมือนดึงเงินแสน อันดับแรกคือหลวงตาเคยสวดแล้วได้เงินแสนเนาะมีญาติโยมมาทำบุญกฐินให้แล้วก็มีญาติโยมที่เอาไปสวดแล้วธุรกิจเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะแล้วก็อย่าลืมถ้าได้แล้วก็ไปบำรุงพระพุทธศาสนาเนาะ มากน้อยก็ไปทำแล้วก็ก็เอ่ยชื่อหลวงตาด้วยว่าวันนี้หนูพาหลวงตามาทำบุญที่นี่นะคะ หนูขอแบ่งบุญให้หลวงตาฤาษีลิงดำวันนี้หนูได้มาทำบุญที่วัดแห่งนี้หนูหวังว่าหลวงตาคงได้ บุญกุศลที่หนูได้ทำในครั้งนี้ด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ยก็อธิษฐานเหมือนแผ่บุญน่ะให้ท่านด้วยทุกครั้งที่เราได้ เงินไหลมาเทมาจริงๆอย่างที่เราสวดเนาะ ไปแล้วจ้าบ๊ายบายขอบคุณมากๆค่ะ